วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกณัฐอินทรเจริญปลัดกระทรวงกลาโหมนำนายทหารชั้นผู้ใหญ่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมและคณะกรรมการสมาคมภริยาข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พลอากาศเอกแอบูลสุทธิวันผู้บัญชาการทหารอากาศนำคณะผู้แทนกองทัพอากาศและผู้แทนสมาคมแม่บ้านทหารอากาศเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านในงานกาชาดออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์รองปลัดกระทรวงมหาดไทยนำนายนพดลสันติภากรกรรมการผู้จัดการบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อพระราชทานแก่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนำไปใช้ในการผลิตเครื่องมือกู้ภัยประเภทตัดถ่างสำหรับช่วยเหลือประชาชน ในโอกาสนี้นายบุญธรรมเลิศสุขีเกษมอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเงินดังกล่าวด้วย นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนนำคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายสมพงษ์นครศรีประธานกรรมการมูลนิธิคุณากรในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะกรรมการและที่ปรึกษามูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายพงศักดิ์เกศสวัสดิวงศ์อดีตผู้อำนวยการสมาคมสโมสรไลออนสากลนำคณะสมาชิกสโมสรไลออนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกกับน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายหอผู้ป่วยหนักวิกฤตแรงดันลบเพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลราชบุรีอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีสำหรับใช้ในการรักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิ สิบเก้า และในโอกาสนี้นายแพทย์พิเชียรวุฒิสถิรพินโยผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชบุรีเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานกุญแจหอผู้ป่วยหนักวิกฤตแรงดันลบ ในการนี้ทอดพระเนตรการสาธิตแบบจำลองหอผู้ป่วยหนักวิกฤตแรงดันลบดังกล่าวด้วย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนศรีอยุธยาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีเขตราชเทวี โอกาสนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นทรงเปิดอาคารธีรราชสุดาเป็นอาคารเรียนห้าชั้นขนาดยี่สิบห้องเรียน ได้รับงบประมาณก่อสร้างจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และได้พระราชทานชื่อว่าอาคารธีรราชสุดา คำว่าธีรราชมาจากพระราชสมัญญานามของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวส่วนคำว่าสุดาหมายถึงพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวคือสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีองค์อุปถัมภิกาโรงเรียน เปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีนักเรียน สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม คนครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คนมุ่งมั่นในการพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดีคนเก่งเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีมีการพัฒนาครูในด้านการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ Active Learning เพื่อพัฒนาและส่งเสริมให้นักเรียนมีวินัยรักษาความสะอาดและสิ่งแวดล้อมตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการใต้ร่มพระบารมี เจ็ดสิบ ปีศรีอยุธยาอาทิผลการดำเนินการอบรมของศูนย์โอลิมปิกวิชาการสอวนค่ายหนึ่งวิชาคณิตศาสตร์ของศูนย์สอวน มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒโรงเรียนศรีอยุธยาในพระอุปถัมภ์ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้สืบสานพระราชปณิธานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีผ่านโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ด้านวิทยาศาสตร์มุ่งเน้นการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์สร้างความตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติโดยสอดแทรกผ่านกิจกรรมต่างๆเช่นการศึกษาสิ่งแวดล้อมจากแหล่งเรียนรู้ใกล้โรงเรียนโครงการโรงเรียนสีเขียวการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ธรรมชาติรวมทั้งการใช้สื่อดิจิทัลนิทัศน์ โดยมีครูผู้เข้าร่วมส่งสื่อการเรียนรู้ในโครงการระบบสื่อสาระออนไลน์เพื่อการเรียนรู้ทางไกล และส่งเสริมให้นักเรียนใช้สื่อดิจิทัลอย่างสร้างสรรค์ โรงเรียนได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรวมและศูนย์บริการทางการศึกษาพิเศษของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีศูนย์พัฒนาคุณภาพวิชาภาษาจีนและภาษาญี่ปุ่นรวมทั้งได้เข้าร่วมงานชุมนุมลูกเสือเนตรนารีเครือข่ายสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่หก และสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีอันเป็นกิจกรรมที่สานต่อปณิธานส่งเสริมการเรียนรู้เกี่ยวกับบทละครพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่หกผ่านการจัดทำละครเวที การร่วมประกวดในโครงการประกวดนาฏศิลป์ดนตรีคีตศิลป์แห่งชาติ ซึ่งการศึกษาแบบบูรณาการนี้ส่งผลให้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนมีผลคะแนนโอเน็ตของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและมัธยมศึกษาปีที่หกอยู่ในเกณฑ์ระดับสูงและมีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา และยังได้รับรางวัลเหรียญทองในการประเมินโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาด้วย